แล้วก็อีกนิดนึงนะลูกเล็บหนูอ่ะ เดี๋ยวก่อน เท้าหนูอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ย ยื่นตรงนี้กับยื่นตรงนี้หนูต้องคอยดูด้วยว่าตรงนี้หนูอ่ะมีก้อนเนื้อแข็งไหมถ้าหนูมีก้อนเนื้อแข็งหนูต้องคอยขูดออกถ้าหนูไม่ขูดออกตรงนี้มันมีโอกาสเป็นตาปลาแต่ถ้าเป็นตาปลาหนูก็ต้องไปผ่านะ แต่อันนี้เดี๋ยวพี่เอื้อมขูดให้อันนี้แค่เนื้อด้านนิดหน่อยอันนี้ยังไม่ใช่ตาปลา เนี่ยถ้าเล็บคนเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแหลมๆเงี้ยตรงเนี้ยต้องดูเลย แล้วหนูก็พยายามอย่าใส่รองเท้าพื้นแข็งมากถ้าใส่ก็ต้องคอยขูดเนื้อแข็งตรงนี้ออก
อยู่แถวแจ้งวัฒนะค่ะ38ค่ะซอยข้างๆแม็คโครค่ะ ใช่ค่ะ เยอะค่ะ มีร้านติดกับค่ะเป็นชื่อร้านได้ไหมคะ
เนื้อแข็งๆก็หนีบออกให้หมดนะคะ
ได้ค่ะ ทักมาทางเพจก็ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือหนูเจ็บมุมนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
นิดนึงนะคะ เจ็บไหม
ไม่
พี่เอื้อมต้องตะไบเล็บส่วนของหนูที่หนานะออก
ค่ะ
คือถ้าเกิดเล็บหนาค่ะเล็บมันจะผิดรูปแล้วก็เนื้อมันก็จะเยอะ
อืม ค่ะ ร้านอยู่ชั้นหนึ่งค่ะเป็นร้านเสริมสวยค่ะ เดินมาตรงมุมที่จะมีลิฟต์ค่ะ เดิน เดินมาตรงลิฟต์ค่ะร้านอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ค่ะ
เนี่ยพอขัดแล้วเราก็จะรู้เลยว่า ส่วนไหนเล็บที่มันหนา ถ้าเล็บสีเหลืองอย่างเงี้ยเหมือนเล็บจะเป็นเชื้อราหนูอย่าลืมหาหมอกินยานะแล้วก็หาควบคู่ไปกับการทำเล็บ ร้านทำเล็บแล้วหนูจะหาย
มาทางตู้เซเว่นค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เอื้อมต้องตัดส่วนนี้ออกให้หมด เจ็บแล้วลูก ขอโทษค่ะ ขอโทษ เดี๋ยวนะ
ต้องมาแช่เลยนะคะ
เดี๋ยวสุดหล่อนั่งมุมนี้ลูก ให้เขามาแช่เข้ามุมนั้นเนาะ นี่ค่ะ
ห้ามตัดเล็บขบใช่ไหมคะ เดินหน้ามาเลยค่ะ
อันนี้มันติดเนื้ออยู่ มันตัดได้แค่นี้ นิดนึงลูกนิดนึง
พี่เล็ก พี่เล็กเอาเสื้อแขนยาวให้หน่อย
ในร้านพี่เย็น อันนี้เจ็บไหม
เจ็บฝั่งนี้
จ้ะ นิดนึงนะ
ค่ะ
นิดนึงลูกนิดนึง ยังลูกยัง เดี๋ยวนี้ขนาดเพี้ยมตะไบแล้วนะ มันกายยังตัดไม่เข้า
มันหนาใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเล็บเหมือนเป็นเชื้อรา มันจะหนา
อืม
หายใจลึกๆ อีกนิดนึงลูก อันนี้หนูเป็นมานานหรือยัง
เออ น่าจะ6-7 เดือนได้แล้ว
มันถึงแน่นมาก นิดนึงนะคะลูกนิดนึง โอเค
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะไม่ได้ค่ะ
ดู นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ออกแล้ว
อู้ อือหือ
โล่งไหม
โล่งมากเลยค่ะ
อืม หมดปวดแล้ว
มี
ปวดแล้วหายปวดเลย
อีกนิดนึงค่ะโอเคหมด
แล้วมันจะดันออกมาต่อไหม
เล็บตัดไปแล้ว
ครับ
ก็มันก็จะยาวแต่ตรงโคนเนี่ยให้ยาวออกมา
อืม
แต่หนูก็ต้องดูแลไม่ให้มันเป็นแผลหรือหมั่นแช่น้ำอุ่นเพราะว่าถ้าเกิดเล็บเราอย่างเงี้ยมันเหมือนเล็บมันห่อ เดี๋ยวก่อนนะลูก
ค่ะ
โล่งไหม
โล่งมากเลยค่ะตอนนี้
กดตรงนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ค่อยมาอีก
โหยาวมาก ทั้งใหญ่ ดู
อือหือ
เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นรอยของอันนี้
ตอนนี้ร้านพี่บ่าย 3ค่ะ
หนูบ่าย 2พี่ก็มีนัดนะ
มีได้ค่ะตั้งแต่กี่โมงคะ
อืม คือว่าจุด
อ่ะ ลองแตะดู
อือหือ
อ๋อเป็นร่อง
ใช่มันเป็นร่องโล่งไหม
โล่ง